เป็นไงพี่น้อง นี่แหละครับ <coughs> ผมมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งบ่ชัดนะครับ ผมถือนกมานี่ สิเอามาจดนี่บ่ทันได้ฮอดอยู่ มันคูลัดใส่เลย นกตัวนี้ นกใหม่นะครับ อันที่คู่กันกับนกริวตันเด้อนะครับ ไวอีหลีนกตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมยังบ่ทันได้ต่อนะครับ อันอ้ายเพิ่นก็คอมเมนต์ อาจารย์ผู้หนึ่งเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่า สายป่าลอยบ่นะครับ ลอยแท้ๆ ครับผม แต่ว่ามันอายุดีแล้วนะครับ มันก็เลยจังได๋เลย คึกคักนะครับ ตอนนี้ เอาไปลุ้นเอาครับ คันผู้ใดนี่ครับมึงเนี่ย ก็คือเอานกมาใกล้บ่ได้เลยนะครับ คูเร็วคูไวครับ คุณครับบักริว แต่ว่าริวนี่ไปแล้วนะครับเด้อ ริวนี่ไปโคราชแล้วครับ ไปเป็นหนุ่มเสิงสางแล้วนะครับ นี่ริว ริวก็บ่ธรรมดาเลยครับ อันเอามาจดนี่ก็ใส่โลดมันเนาะ นกมันได้อายุแล้ว ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ยังที่จำผมได้นะครับ ป้าป๋าทางโคราชก็ได้ หรือว่าทางใดก็ดีนะครับ ที่เขามาเบิ่งคลิปก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ นี่แหละครับ นี่ เบิ่งดีๆ เลยครับ นี่ เอา เบิ่งเอาครับ นี่ เดียว ปลาลอยครับ ตัวนี้ ปลาลอยๆ เลย ผมมา แต่ว่า นี่คือนกตัวผมเนี่ยครับ พี่น้องเนี่ย เอามาจด นี่ นกตัวนี่ตัวนี้ แต่ว่าบ่ปาก เมืองนั่น นั่น นกตัวนี่เสยครับ เสยเลย แต่ก็แปลกนะครับ ยามไปขึ้นกกไม้นี่ คนย่างออกกกไม้บ่ทันได้ไกลเด้ครับ มันขันโลดนกตัวนี้ แบบแปลกอยู่นะครับ แต่ว่าอยู่บ้านบ่ค่อยขันนำหมู่ มันเบื่อเสียงกันก็บ่จักนะครับ หมูก็มีเนาะพี่น้อง พุ้น ลูกหมูก็มีครับ หมูก็เลี้ยงคือเก่าครับผม เอา เดี๋ยวผมสิเอาลงมาให้เบิ่งตนเบิ่งตัวใหม่ดีๆ นะครับ นกกุกเดียวตัวนี้นะครับ เอาหม่องแจ้งๆ จักหน่อย ผมถ่ายหม่องแจ้งๆ ให้เบิ่งนะครับ เบิ่งลิงเบิ่งลายดีๆ นะครับ สนใจก็โทรมาถามได้ครับ พี่น้องสนใจอยากแบ่งไปเลี้ยงก็ได้ครับ โอ้ยมันเหลียวเห็นนกต่อมันยังสิกลุ่มใส่อย่างเดียวดินี่ นกตัวใหญ่ครับ ชื่อช่องผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ ลูกอีสานขาดงนี่มันเป็นจังไดมันเป็นไปซ้ำกันกับของเก่า บาดนี้ยามค้นหามันค้นหายาก ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องเป็นนกเขาผู้เฒ่าพาต่อนะครับ แต่แม่นอีหลีครับ ผู้เฒ่าเพิ่นพาต่อ ผู้เฒ่า เพิ่นพาต่อ นกเขาผู้เฒ่าพาต่อ บางมื้อนกตัวนี้มันยกปีกข้างหนึ่งนะครับ นกตัวนี้ ขอพิเศษ แต่ว่ามันบ่ได้ยกตลอดนะครับ บ่ได้ยกซุมื้อ นี่บางมื้อนี่มันสิยกปีกขึ้นข้างหนึ่ง ยามมันคูนะครับ สิเป็นเทพพนมก็สิว่าจังได๋เนี่ยมันยกข้างหนึ่งฮะ เอา นี่ครับ เอาพี่น้องท่านใดสนใจก็ลอง โทรเข้ามาถามเบิ่งนะครับ ตัวนี้ผมก็สิแบ่งให้อยู่ ตัวนี้ผมไปจีบสามกุกอยู่ครับ ตอนนี้ ยังบ่ทันได้ได้อยู่ เจ้าของเพิ่นบ่ทันได้ว่าอยู่ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมไปจีบอยู่ ผู้ใดต้องการสามกุกป่าร้อยเลยนี่ก็ต้อง เดี๋ยวรอติดตามคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับ ผมกำลังจีบอยู่ครับตอนนี้ เอาสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัวเก่านะครับ สั้นๆ ให้ อาจารย์ทั้งหลาย แล้วก็เซียนใหม่เซียนเก่านะครับ ได้เบิ่ง หามีผู้ใดสนใจนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ